สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงพามาดูแปลงนาที่มีข้าวดีดนะครับนี่ข้าวดีดเยอะแยะนะครับนี่ เราจะกำจัดกันยังไงครับถ้าข้าวดีดมีอยู่ในแปลงนาของเรานะครับ มากมายมหาศาลถ้าเราขืนปล่อยไว้นะครับผลผลิตเราก็จะไม่ได้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ดูนะครับ เขาสูงใหญ่โตนะครับดูรวงเขานะครับนี่ข้าวดีดดูรวงเขาความใหญ่ของเขานะครับใหญ่โตมากนะครับ นี่ดูนะครับมากมายเลยครับ นี่นะครับ ภัยร้ายนะครับ ที่จะทำให้ผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี้ข้าวดีดหางแดงนะครับนี่หางแดงนะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ เข้ามาทำลายชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราต้องมาหาทางกำจัดกันนะครับ โดยการ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับจะเป็นการหลอกล่อให้ขึ้นมาหรือจะเป็นการใช้จุลินทรีย์ มาช่วยย่อยสลายนะครับ ทำได้หลายวิธีนะครับแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสะดวก ด้านไหนนะครับจะเป็นการล่อหรือว่าการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับเพื่อให้ ผลผลิตเรากลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไม่กำจัดนะครับมันจะมากมายมหาศาลแล้วก็จะทำลาย ผลผลิตเรานะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องลองคิดกันดูนะครับว่า จะทำแบบไหนถ้ายังคิดไม่ออกนะครับลองโทรมาปรึกษา นะครับ ลองมาปรึกษาดูว่าทำอย่างไรนะครับให้ข้าวดีดหายไปจากแปลงนา แล้วก็วิธีขั้นตอนทุกขั้นตอนการทำนะครับทำอย่างไรให้ได้ผล เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้สูญเสียนะครับ ให้ ได้ ประสิทธิภาพเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโทรมาปรึกษาลุงตีได้เลยนะครับเดี๋ยวลุงตีจะให้คำแนะนำนะครับ นี่นะครับถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับหางแดงนะครับอันนี้ นี่นะครับดูมากมายมหาศาลเลย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีข้าวดีดกันเยอะๆนะครับยังไม่มีทางออกหรือยังไม่มีทางแก้นะครับลองโทรมาหาลุงตีตะวันแดงดูนะครับหรือวิรัตปิ่นทองนะครับ โทรมาพูดคุยกันดูนะครับว่า ให้หาวิธีให้ถามวิธีการแก้นะครับวิธีการกำจัดข้าวดีดนะครับทำอย่างไรนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาติดตามรับชมสาระดีๆที่ลุงตี นำมาให้พี่น้องเกษตรกรได้รับชมรับฟังในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ